สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูหนึ่งแล้วก็คุณครู
คุณครูจูนอีกแล้วนะคะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนมาทำกิจกรรมเกมการศึกษากันนะคะ
ค่ะ ในหน่วยของข้าวมหัศจรรย์นะคะ เด็กๆ คุณครูมีเกมจับคู่ภาพเหมือนมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังอุปกรณ์กับคุณครูจูนกันเล
ไปกันเลยค่ะ
ย
ค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะมีใบงานนะคะ แล้วก็มีสีเทียนค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆทำไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ
ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรื่องในเรื่องนะคะ การสร้างสรรค์นะคะ จินตนาการในการระบายสีต้นข้าวของเรานะคะ ว่ารวงข้าวเนี่ยเราจะใช้สีอะไรนะคะ แล้วก็ใบข้าวเนี่ยจะใช้สีอะไรนะคะ แล้วก็มีการจับคู่ภาพเห็นไหมคะ ภาพของเราเนี่ยจะคล้ายกันและก็เหมือนกันในบางช่องนะคะ ก็จะมีภาพต้นข้าวแล้วก็ภาพชาวนาเห็นไหมคะ มีชาวนาปลูกต้นข้าวด้วย เดี๋ยวเด็กๆระบายสีให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเรามาโยงภาพกันเลยนะคะ
ค่ะเด็กๆคุณครูก็ระบายสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการจับคู่ภาพเหมือนนะคะ เด็กๆสังเกตไหมเอ่ย
ค่ะ ภาพมันจะใกล้เคียงกันเลยนะคะ ภาพแรกของเราก็จะเป็นภาพต้นข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะโยงเส้นไปเลยในต้นข้าวอีกฝั่งหนึ่งลูก อ่า เดี๋ยวโยงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพอาหารเห็นไหมคะ เมื่อเราปรุงเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีข้าวที่ปรุงเสร็จแล้วนะคะ อีกภาพหนึ่งอยู่ตรงไหนคะลูก ใช่ค่ะ เอาลากไปเลย ต่อไปนะคะ เป็นภาพชาวนาถือเคียวด้วยเห็นไหมคะ อ่า ทีนี้เราก็จะลากเส้นไปหาชาวนาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ลากไปเลย ต่อไปนะคะ เป็นภาพสุดท้าย เป็นภาพชาวนาที่กำลังปลูกต้นข้าวอยู่ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ไหนคะลูก อ่า ลากไปเลยค่ะลูกค้า เก่งมาก เสร็จแล้ว ตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว
ค่ะเด็กๆก็เสร็จกันไปแล้วนะคะ กับกิจกรรมจับคู่ภาพเหมือนนะคะเด็ก
สวยไหมคะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ หลังจากทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ส่งคลิปวิดีโอหรือว่าภาพถ่ายนะคะ มาในไลน์ห้องด้วยนะคะ ค่ะ
ๆค่ะ ค่ะ โรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ
พบกับคุณครูหนึ่งและคุณครูจูนใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ